กวาดมาถึงสามรางวัลใหญ่เลยเมื่อคืน
ครับผม
ทั้งทั้งเพลงทั้งนักแสดง
ของคู่จิ้น
ทั้งคู่จิ้นความรู้สึกเราเป็นไงบ้าง
ดีใจกับพี่วอนมาก
อ่า
ไม่ใช่ก็คือดีใจครับผมดีใจที่ที่แฟนๆ support เรามากขนาดนี้ เพราะว่าปีที่แล้วเราเราก็ได้ได้รางวัลมาด้วย แล้วปีนี้ก็ได้ติดต่อกันนะครับผมก็รู้สึกว่าแบบเออดีใจจริงๆที่แฟนๆ support พีจริงๆ support บิวกิ้นด้วย support แปลรักฉันด้วยใจเธอด้วยครับ
มีตู้เก็บราง
หายเหนื่อยไหมกับ แรงกายแรงใจที่เราทำทุ่มเทไปกับการทำงาน
หายเหนื่อยหายเหนื่อยอยู่แล้วครับ
มีตู้เก็บรางวัลยังเอ่ย
อะไรนะครับ
ตู้เก็บรางวัล
คงไม่ถึงตู้หรอกพี่
ซื้อไว้ยัง
อะไรนะครับ
ซื้อตู้ไว้ยัง
ซื้อไปสอง เอ้ย ไม่ก็ก็ก็ถ้าเรามีรางวัลเราก็รู้สึกว่ามันมีคุณค่ากับจิตใจเรา เราก็แบบซื้อตู้ไว้เก็บอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตลอดระยะเวลาสองปีที่ผ่านมาเนี่ยกวาดรางวัลไปเยอะขนาดไหนแล้วพีพีสำหรับโปรเจกต์นี้แปลรักฉันด้วยใจเธอ
ไม่ไม่ได้เยอะมากครับผม ส่วนใหญ่เป็นรางวัลจากแฟนๆนี่แหละครับว้ายอ่ะ
อ่าได้
ครับผมก็ส่วนใหญ่เป็นรางวัลจากแฟนๆเนี่ยแหละครับผมก็ดีใจดีใจมากๆกับทุกๆรางวัลที่ได้มาครับ
พอเราได้ได้ได้รางวัลแบบแฟนๆให้เรากันขนาดเนี้ยเราต้องตั้งใจทุ่มเทขนาดไหนกับการทำงานชิ้นต่อไปเพื่อเพื่อพวกเขาอะไรอย่างเงี้ยพี่
คือสำหรับโปรเจกต์หน้าๆหรือว่างานถัดๆไปของพีพี่รู้สึกว่าพี่อยากทำให้มันดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปอยู่แล้วครับผมเพราะรู้สึกว่าคือเราเราเรา respect แฟนๆตรงที่ว่าถ้าเขา support เรามากขนาดนี้เราอยากจะทำผลงานดีๆออกไป return เขากลับไปเหมือนกันครับ
เรามี goal หรือมีเป้าหมายขนาดไหนในการที่แบบจะทำงานชิ้นต่อไปเพื่อพวกเขาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ได้อาจจะไม่ไม่ไม่ได้มี goal ว่าแบบพี่จะต้องได้เล่นอันนี้พี่จะต้องได้เพลงอย่างนี้อย่างงู้นนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมแค่รู้สึกว่าอยากจะทำงานหน้าๆให้มันดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นในในแบบของเราในในความเป็นตัวเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับ
พี่จะกดดันไหมกับแรงแรงคาดหวังจากจากคนอื่นที่เห็นว่าเออพี่ทำทุกอย่างมาได้ดีหมดเลยและประสบผลสำเร็จกับผลงานทุกชิ้นเนี่ยแรงคาดหวังจากคนที่เป็นแฟนคลับหรือคนที่จะมา support พี่อาจจะสูงขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็กดดันบ้างครับผมก็รู้สึกว่าพอพอเราต้องหาอะไรใหม่ๆเป็น element ใหม่ๆเพื่อมาใส่ในงานใหม่ๆของเราอะไรอย่างเงี้ยผมก็ก็รู้สึกกดดันบ้างแล้วก็รู้สึกว่า ก็ก็ก็เราเราอยาก up standard ของเราขึ้นไปเรื่อยๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมคือมันจากแฟนๆด้วยจากตัวเราเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราตัวเราเองเราอยากทำผลงานให้มันดีที่สุดอยู่แล้วครับ
ที่จริงแฟนๆมีแบบว่าคอมเมนต์หรืออะไรมาถึงพีพีบ้างไหมแบบเอ้ยอยากจะเห็นผลงานแบบนี้หรืออะไรแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยจากพีพีเอง
ก็มีมาบ้างครับผมมีผ่านพี่ๆทางนาดาวมาบ้างด้วยผ่าน ดี เอ็ม พีมาบ้างด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ก็จะพยายามทำละกัน
อ่า
อ่าครับผม
คือเราก็ยังกันเรื่องของการเรียนต่อนี่ต้องระงับไปเลยไหมพีพีเพราะว่างานเราก็แบบว่าเออต่อเนื่องมาตลอดอะไรเงี้ย
ก็ไม่ถึงกับระงับไปเลยครับผมก็พยายามคิดอยู่เหมือนกันว่าว่าจะหาจังหวะไหนช่วงเวลาไหนที่ที่จะไปเรียนครับผมเพราะว่ามันก็คือหนึ่งหนึ่งใน goal ที่พี่อยากจะไปเหมือนกันครับ
ทำงานหนักมาตลอดเลยดูแลสุขภาพตัวเองยังไงอะพี่
ก็ <laughs> ก็ก็อาจจะดูแลดีบ้างไม่ดีบ้างอะไรเงี้ยครับผมแต่ถ้ามีเวลาพีหาเวลาพักผ่อนอยู่แล้วครับผมแล้วก็หาเวลาดูแลตัวเองให้ดีที่สุดครับ
อืม
หลายคนบอกว่า
ช่วงซัมเมอร์นี่จะมีพักผ่อนยาวๆบ้างไหม
อะไรนะครับ
ซัมเมอร์นี่จะมีพักผ่อนยาวๆบ้างไหม
ก็ก็อาจจะมีช่วงสงกรานต์ครับผมอาจจะไปได้พักอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม จะมีภาคพื้นทะเลไหมเห็นบ้างไหมสำหรับพีพี
ภาคพื้นทะเลเหรอ
เออ
ภาคภูเขาด้วยไหม
เออ
เออ
เออแสดงว่าพีพีเป็นคนชอบภูเขามากกว่าทะเลเหรอลูกเป็นคนชอบภูเขามากกว่าทะเล
อะไรนะครับ ชอบทะเลมากกว่าชอบแต่ว่าภาคพื้นทะเลต้องยกให้พี่ดิวไง
เออ อ่า
เออ
แต่เราก็ขอเป็นภาคพื้นภูเขาแทน
ภูเขาแทนทรายก็ได้ภาคพื้นทราย
มันจะ อืมจะโพสต์ยังไงให้ดูแพงอ่ะถ้าเป็นภาคพื้นภูเขา
มีคน
อะไรนะครับ
ภาคพื้นภูเขาจะโพสต์ยังไงให้ดูแพง
ภูเขาใหญ่ๆเราตัวเล็กๆไง
เออ
เออ มีคนไปด้วยหรือยังคะ
อะไรนะครับ
มีคนไปด้วยหรือยัง
มีครับเพื่อนๆเยอะแยะไปหมดเลย
เออ
เพื่อนๆคือแบบพร้อมไปกับพี่มาก
เออชวนชวนบิวกิ้นไปด้วยไหมคิดว่าจะชวนเขาไปเที่ยวสักทริปหนึ่งที่ไปเที่ยวด้วยกันสักทริปหนึ่ง
อะไรนะครับ ถ้าเป็นช่วงสงกรานต์อย่างเงี้ยบิวกิ้นเขาจะไปกับครอบครัวเขาทุกปีครับผม
อืม
อืม
อืม เห็นถามถึงช่วงนี้นะคะ มีหลายคนบอกว่าผิวสวยดูแลยังไงคะ
เออเราจะรีวิวในส่วนของสกินแคร์กันเลยไหม
เออถึงได้
สวย
ไม่พี่ว่าทุกทุกอย่างมันคือ inside out ครับผม you are what you eat นั่นคือตรงนั้นเลยคือเราเราต้องมี goal ที่จะดูแลตัวเองก่อนแล้วเราก็ค่อยๆทำตามตรงนั้นไปแล้วก็พี่ว่าสำคัญที่สุดคือการพักผ่อนกับเรื่องการกินที่ที่เราต้องควบคุมเองมากกว่าครับ
โอเคนะไม่มีอะไรเลยโอเคค่ะขอบคุณค่ะ